ทองเป็นธุระครับ วันนี้มาเบิ่งอ่ารถแมคโครของเสี่ยจัด จอทรัพย์เจริญ เพิ่นกำลังเบิกทางสีมา ขุดนา ขุด ปรับปรุงพื้นหน้าที่นานะครับ เดี๋ยวดินเพิ่นจะเสียเอาไปขาย ตอนนี้เพิ่นกำลัง มาหอดกับบนทางนั่งกินน้ำเลยมาก็ลุยเลย แน่นอนหลาย เสี่ยจัด จอ ทรัพย์เจริญ จอทรัพย์เจริญครับ มีรถแมคโครรถดำครับ อืม งาน สุดยอดเลย รถไปเรื่อยๆครับ เสี่ยจัดมีใครก็ติดต่อได้นะครับ ติดต่อผ่านช่องเจริญทองก็ได้นะครับ จะถมที่ผมปรับที่นาจะ เอาดินออกจากที่นาแล้วก็อะไรก็คุยกับ เสี่ยจัดจอเจริญ จอทรัพย์เจริญได้เลยนะครับ นี่คือกองคาราวานของเสี่ยจัดนะครับอืม เพิ่นให้หลายเพิ่นว่าคนย่องเพิ่นอยู่ ให้หลายพร้อม ให้หลายพร้อม ให้เต็มคันรถครับ เพิ่นบ่แข้ง เป็นที่ต้องการของลูกค้า แถบๆนี่แหละครับถือว่าเบอร์หนึ่งครับสีเมืองใหม่ดอนสุม ต้องเรียกร้องหาเพิ่นผู้เดียวล่ะ แบบนี้ โอเคเลย <laughs> ฝีมือครับการตกแต่งพื้นที่นารับรองเลยรับประกันคุณภาพเลย ที่การทำงานเพิ่นขับเองครับ อืม การทำงาน ยก อืม กองคารวะเพิ่นมา รอรับ สินค้าเพิ่น อ่ารอ ดูที่การทำงานครับดูคุณภาพของเสี่ยจัดครับ อืม รถคันนั้นกำลังสิมารับครับมารับดินจากเสี่ยจัดเพิ่นกองคาราวานเพิ่น เอาไปส่งตามผู้ใดต้องการก็ ติดต่อผ่านได้ครับ เพิ่นมาปีละเทื่อเท่านั้นล่ะเพิ่นนี่บ่มาหลายหรอก มาช่วงนี้ละ มกรากุมภามีนานี่ละคันหน้าฝนบ่มา คันหน้าฝนมาบ่ได้เมียร้าย ครับเองเลยครับ เบิ่งปริมาณเพิ่นให้ครับให้หลายให้เต็มเพิ่นนี่บ่มีคนขี้ถี่ คนนักเลงใจสปอร์ต หนึ่งกระเป๋าใหญ่ๆในมือใหญ่ๆเลยนั่นไงโอ้ให้หลาย ให้จนว่าโอ้ยอย่าให้ข่อยหลายพุ่นน่ะทุกคนก็บอกว่าอย่าให้ข่อยหลายหลายข่อย ขี้คร้านคนเขาในกลางเพิ่นว่า โดน สองมือ สองมือโอ้เต็ม โดนให้จนพูนรถหมดเลยเพิ่นนี่บ่คือหมู่ได้ใจนักเลงใจสปอร์ตครับเสี่ยจัด จ.ทรัพย์เจริญ ครับ <laughs> ให้เต็ม ให้หลายมีคนขี่ที สี่รถแล้วครับเนี่ย สี่จกล่ะ ห้าจก <laughs> อืม มักม่วนสนุกเฮฮาเป็นกันเองครับพูดคุยกันได้เพิ่นนี่ราคา โอน เราให้จนพูนเบ้อพุ่น พอพอมานี่พอ อ๋อ โอ้ยเราให้หลาย เอ็ม พ่อบ่ อ่าโอนสี่ห้ามือหกมือพุ่น เต็มคันรถพุ่นนะครับ จนเจ้า มาบ่พูดพร่ำทำเพลงบ่คุยก็เลยโล่งโจกเลยเพิ่นนี่ เกิดมาโจกอย่างเดียว โอ้ยพ่อ เพิ่นคือให้หลายเสียพ่อบ่ขี้ทีได้เฮานี่โอ้ยรถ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 เลยโอ้ยเป็นตานิยมชมชอบสิได้เพิ่นนี่โอ้ยใส่หลายเลยจังว่าโอ้บ่ยานรถเพียบ่ยานขาดทุนเลยบ่ตัวนี่โอ้โอ้จนสิไปบ่ได้รถคันนั้น
สามรถเนาะหา
โอ้ โอ้ยสามรถหาคือเก่าไงเอ้ยอืม
จักบาทครับเพิ่นคือใส่หลาย
อืม อันนี้สามรถหาน่ะโอ้
เอ้ย
แถบของขี้ข่ายจังหวัดอุบลว่าเป็นเพิ่นนี่น่าขากหลาย
ของบริการอย่างนี้
อืมอ่าเสียจัดจอทรัพย์เจริญครับโอ้จอทรัพย์เจริญนะครับ
อ่า
ไฮไลท์ไฮไลท์เพิ่นนี่
ผมเอาลงจักร้อยรถแล้วครับพอบ่ได้เสียดาย
อืม เราไฮไลท์มือหนึ่งเราให้หาหกมือพุ่นนี่จกหาหกจกพุ่นจนเต็มคันรถเบิ่งทีละพุ่นนั่น
เตรียมเตรียมนับ
รถคันเขียวๆนั่นโอ้
เตรียมนับว่าสิได้จักมื้อ
หายจนหล่นจนพูดนี่ดิ
โอ้มาทุบจน
เออ
ไปบ่เป็นเลย
ไผก็ตามหาแต่เรานะโอ้ยมันเอาให้หลายเปล่าวะ
ลองเบิ่งลองเบิ่งเนาะ
เออน้ำน้ำเบิ่งกันแม่น
นับเบิ่งว่าสิได้จักมื้อ มาลุ้นมาลุ้นว่ามันสิได้จักมื้อ
แม่น ให้หลายอย่างนี้นี่ปึ๊บ
เอาโอ้โห
ปึ๊บหนึ่ง
หนึ่งมื้อ
เอ้ยหนึ่งมือแล้วนะ
หนึ่งมื้อไปแล้วครับมื้อที่สองครับผม
ปวดเอาให้ สอง
ผมที่มือใหญ่ๆซ้ำ
เออมือใหญ่ๆซ้ำสองสองมือเลย
สองมือแล้วครับ
โอ้
เรามาลุ้นกันครับแอบแอบนับแอบนับว่าเราสิใส่จักมือมือเต็มเต็มล้นๆอยู่นั่นคุณน่ะ
ครับ ครับ โอ้ยใหญ่หลายมือหนึ่งมือหนึ่ง
มือล้นๆเลย ซ้ำสองมือเลย
โอ้ซ้ำสองมือพุ่นน่ะ
สามครับ
สามแล้วครับเนี่ยปกติทั่วไปสิซ้ำนี่มั้งรถหนึ่งอ่ะ
นี่
ซ้ำนี่เนาะตามที่ผมสังเกตเบิ่งมาใส่บริการหลายๆด่านมา
มือหนักๆก็ได้เลยมือหนัก
เออหนักๆเลยถ้าเป็นไผ่ก็ลงเบิดหน้าตักพุ่นนะ <laughs> เออก็มาแทงให้โลเต็งตามเต็มที่เลยนะ
สี่แล้วครับสี่แล้ว
นี่แหละครับโอ้
สี่แล้ว
ไอ้ลายอีนี่พ่อใหญ่อันนี้
โอ้เรา
โอ้ยเมียเราบ่หายบ่ให้หลายปานนี้ฮะ
<laughs> รถที่พังก็
โอ้ย
เราพยายามรถพังเลย
โอ้บ่ย่านเลย
มือที่ห้าครับนี่
อ่ะโอ้มื้อที่ห้าโอ้ไผอะไรมาบอกเด้อครับด่วนๆเด้อ
เอาเออพ่อบอกพ่อบอก
ครับ โอ้ยยังบ่พอ
พ่อพ่ออีก
โอ้พ่ออีกโอ้ย
หาแล้วได้นี่
ครับครับ
หาแล้วหาแล้วหาแล้ว
หาแล้วโอ้ย
หามือมีมือแล้ว
บ่ต่ำกว่าหกมื้อแล้วให้นี่
เอาเบิ้งเอาเบิ้งหก
โอ้หกหกมื้อบ่เนี่ย
หกมือแล้วนี่
โอ
พ่อ้บ่
พอ
หกมือพ่อบ่
อย่าบอกว่าเลยให้อีกอย่าบอกว่าเลยว่าให้ว่าให้อีกโอ้ย
บ่ ใครบ่เอาเลย
โอ้ยให้อีกโอ้ยเอาจากไหนเอาไปไหนอีก
สิว่ายังไงน่ะนั่นน่ะ เบิ่งดิเบิ่งดิเบิ่งดิ
โอ้ยเป็นข่อยเอารถเดียวกับพ่อเด้อเกื้อนข่อยหน่อยๆนึงแหมเออ
โอ้ยเราคุณใส่คักแท้
โอ้ยสักไงโอ
โอ้ยคุ้มเล้ยคนซื้อนี่
ย คุ้มเลยเนี่ย
คุ้มต่อคุ้มเลย
เออไป
พูดนะ เจ็ดมือเว้ย
โอ้เจ็ดมือครับครับ
สิโท
ครับเจริญทองมีตัวละครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเด้อสวัสดีครับปุ่นปุ่นไปแล้วไปแล้วปุ่น
ไปเกือบบ่ได้โอ้
ไปแล้วปุ่นดูเดียวไปแล้วปุ่นโอ้
ผู้ใดบ่เอาเลย
จนเสโอ้ใครบอกดี
โอ้ยว่าไงเหรอ
มาปีเดียวเถื่อสอนเด้อครับสวัสดีครับเจริญทองครับ